ทุกคน จะ ต้องเข้ามหายุทธสงครามสักวันหนึ่ง คือการต่อสู้กับมัจจุราช เมื่อถึงเวลานั้น แต่ละคน จะต้องสู้เพื่อตนเอง และต้องสู้โดยลำพัง ผู้ที่สู้ได้ดีก็จะไปดีคือไปสู่สุคติ ผู้ที่เพลียงพล้ำ ก็จะไปร้าย คือไปสู่ทุกขติ อาวุธที่ใช้ต่อสู้มีเพียงสิ่งเดียวคือสติ ซึ่งจะสร้างสมได้ ด้วยการเจริญภาวนาเท่านั้น โอวาทธรรมหลวงปู่ฝั้นอาจาโร สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับผม สำหรับวันนี้ วันนี้เป็นวันเสาร์ วันเสาร์วันที่ สิบเอ็ด เดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม ในห่วงช่วงเวลายามบ่ายของวันเสาร์วันนี้ ก็จะขอนำเรียนนำพาพี่น้องท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่าน ได้มาทัศนศึกษาวัตถุมงคลทิพย์ เรียกว่าเป็นสมบัติทิพย์ของดีของวิเศษของท่านเจ้าประคุณ หลวงปู่ฝั้นอาจาโร แห่งเมืองสกลนครนั่นเองนะครับผม เมื่อเอ่ยนามถึงท่านเจ้าประคุณหลวงปู่ฝั้นอาจาโร ก็คิดว่าพี่น้องเอ่อท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกๆท่านก็จะลำลึกนึกถึง องค์ท่านเจ้าประคุณหลวงปู่ได้เป็นอย่างดีนะครับผม เพราะว่าองค์ท่านเจ้าประคุณหลวงปู่ฝั้นนี้เรียกว่า เป็นพระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์ กราบได้สนิทใจเป็นเนื้อนาบุญของโลกอันอุดมมงคลยิ่งนักนั่นเองนะครับผม ท่านเจ้าประคุณ หลวงปู่ฝั้นอาจาโร องค์ท่านนั้นได้ถือกำเนิดเกิดกายในวันอาทิตย์ ขึ้น สิบสี่ค่ำเดือนเก้าปีกุล ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบ เดือนสิงหาคม ปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบสองแล้วครับผม ท่านเกิดที่บ้านม่วงไข่ ตำบลพันนา อำเภอพันนานิคม จังหวัดสกลนครนั่นเอง องค์ท่านนั้น เป็นบุตรคนที่ห้าของเจ้าชัยกุมาร หรือ เมา ท่านเกิดในตระกูล สุวรรณรงค์นั่นเองนะครับผม โยมมารดาของท่านนั้นมีนามว่านุ้ยล่ะครับผม ในสมัยช่วงเยาว์วัยนั้น ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ฝั้น ได้เข้า เรียนชั้นประถมศึกษาที่โรงเรียนวัดโพชัย บ้านม่วงไข่ละครับผม ต่อมาจึงได้ ไปศึกษาต่อ กับพี่เขย ซึ่งพี่เขยได้ดำรงตำแหน่งปลัดขวา ที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นละครับผม ใน ห่วงช่วงเวลานั้น ท่านสมัยเป็นหนุ่มเริ่มเข้าสู่วัยหนุ่มนี้ก็เรียกว่าอยาก ใช้ชีวิตรับราชการนั่นเอง แต่ครั้นต่อมาได้เห็นความเป็น อนิจจังความไม่เที่ยงแท้ของ ยศถาบรรดาศักดิ์ทั้งหลาย จึงได้เปลี่ยนความตั้งใจของท่านละครับผม องค์ท่านนั้นคงจะเป็นด้วยบุญบารมีเก่าที่ มีสะสมมามากนั้นจิตใจของท่านนั้นจึงฝักใฝ่ในทาง พระพุทธศาสนา ท่านได้เข้าบรรพชาเป็นสมณเณร ที่วัดโพนทอง บ้านบะทอง ซึ่งในขณะนั้นก็เป็นวัดทางมหานิกายละครับผมจนกระทั่งปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม นะครับผมท่านได้ถวายตัวเป็นศิษย์ของ ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่มั่นภูริทัตโตละครับผม เรียกว่าเป็น ปรมาจารย์ บุพพาจารย์ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ใหญ่สายพระป่าพระกรรมฐานนั่นเองนะครับผม จนกระทั่งถึงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด จึงได้ขอญัตติเป็นธรรมยุตนิกายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ที่วัดโพธิสมภร จังหวัดอุดรธานีโดยมีท่านเจ้าพระคุณ พระธรรมเจดีย์จูมพันธุโลเป็นพระอุปัชฌาย์นั่นเองนะครับผม ครั้นเมื่ออายุได้ ยี่สิบ ปีท่านก็ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์ท่านบวชเป็นพระที่ วัดสิทธิบังคล ตำบลไร่อำเภอพรรณานิคมเมืองสกลนครโดยมีท่านพระครูป้องเป็นพระอุปัชฌาย์แล้วครับผม แล้วก็พระครูป้องก็เป็นผู้ที่สอนการเจริญกรรมฐาน ในห่วงช่วงแรกๆนั่นแหละครับผม แล้วก็ได้พาออกพรรษา ท่านได้กลับมาจำพรร พำนักจำพรรษาที่วัดโพนทองซึ่งมีพระครูสกลสมณกิจเป็นเจ้าอาวาสใน ยุคนั้นสมัยนั้น แล้วก็ได้สอนวิปัสสนากรรมฐาน ได้พาองค์พระภิกษุฝั้นอาจารโรเนี่ยแหละครับผมออกธุดงค์และเจริญเจริญสมาธิภาวนา ในห่วงช่วง เอ่อ เวลาชีวิตเป็นพระภิกษุสงฆ์ขององค์หลวงปู่ฝั้นนี้ ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด นี่แหละครับผม ซึ่งท่านได้ยัตติเป็นพระธรรมยุทธ์แล้ว ก็เรียกว่าพรรษาที่หนึ่ง องค์ท่านก็ได้จำพรรษาร่วม กับหลวงปู่ฝั้น ขออภัยครับกับท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต ที่วัดอรัญญวารี อำเภอท่าบ่อเมืองหนองคายล่ะครับผม ครั้นปีรุ่งขึ้น สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า พอเข้าถึงฤดูกาลเข้าพรรษา ท่านก็จำพรรษาร่วมกับท่าน พระอาจารย์กู และพระอาจารย์กว่า ที่บ้านดอนแดง อำเภอท่าอุเทน เมืองนครพนมล่ะครับผม ในห่วงช่วงเวลา ต่างๆนั้น ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ฝั้นก็ได้ติดตามหลวงปู่มั่นนี่แหละครับผม ออกธุดงคกรรมฐานไปตามป่าเขาลำเนาไพร และมีบางช่วงเวลาที่องค์ท่านนั้น ได้ออกแสวงหาความวิเวก โดยองค์ท่านเองไปตามชะง่อนผาตามถ้ำ ตามป่ารกชัฏล่ะครับผม บางครั้ง ท่านก็ได้พบบรรดาพวก ช้างโขลง ในป่าดงดิบในสมัยนั้นนะครับผม มีอยู่ห่วงช่วงเวลาหนึ่ง ท่านออกธุดงค์กับท่านเจ้าพระคุณ หลวงพ่อสมชายวัดเขาสุกิมนี่แหละครับผม ปรากฏว่าท่านหลวงปู่ฝั้นนี้ก็ได้เห็นว่า หลวงพ่อสมชายนั้นปรากฏอยู่ เป็นทางเดินของบรรดาโขลงช้างล่ะครับผม เพราะว่าญาณสมาธิของหลวงปู่ฝั้นนั้นแจ่มใสและพลังจิตแก่กล้ามาก ท่านก็เลย ไปนั่งปรากฏตรงที่พระอาจารย์หลวงพ่อสมชายเขาสุกิมแหละครับผม สมัยนั้นออกธุดงค์ร่วมกัน ซึ่ง ท่านก็บอกหลวงพ่อสมชายว่าทางตรงนี้จะเป็นทางช้างโขลงมันจะผ่านเข้ามา อาตมาหลวงปู่ฝั้นก็ขอ จะนั่งภาวนาณสถานที่แห่งนี้นี้ด้วย เพราะฉะนั้นหลวงพ่อสมชายในห่วงช่วงเวลานั้นก็ถวายที่ ที่ปักกลดให้แก่หลวงปู่ฝั้น องค์หลวงพ่อสมชายก็ข้ามฟากไปอีกคลองหนึ่ง ปรากฏว่าค่ำคืนนั้นได้ยินเสียงโขลงช้างล่ะครับผม นับเป็นสิบสิบเชือก เสียงดังโครมครามโครมคราม ตรงมาทางที่หลวงปู่ฝั้นปักกลดอยู่นั้น ก็เพื่อถวายความปลอดภัยให้หลวงปู่ฝั้น หลวงพ่อสมชายจึงได้ย้อนกลับมา ณสถานที่หลวงปู่ฝั้นได้ปักกลดอยู่นั้น แล้วก็ได้กราบเรียนหลวงปู่ฝั้นว่าช้างโขลงมาแล้ว ขอให้ หาที่หลบภัยเถิด หลวงพ่อสมชายในห้วงช่วงเวลานั้นก็เห็นก้อนหินใหญ่สองก้อนซ้อนกันอยู่ ท่านก็เลยขึ้นไปบนก้อนหินใหญ่นั้น แล้วก็เอื้อมมือมาจับมือหลวงปู่ฝั้นให้ขึ้นไปอยู่บนก้อนหินใหญ่นั้นเพื่อหลบโขลงช้างเพราะว่ามันใกล้จะมาถึงแล้วเสียงหักป่าโครมครามโครมครามมาใกล้แล้วนั่นเอง พอขึ้นไปนั่งข้างบนก้อนหิน ใหญ่นั้นเรียบร้อย ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ฝั้นก็ได้ล้วงเอา ไม้ไผ่นี่แหละครับผมมาเป่าวีดวีดขึ้นมา ปรากฏว่า เสียงช้างโขลงเหล่านั้นกลับหลังหัน เรียกว่า วิ่งกันป่าราบหัวตั้งหลังแถะแล้วครับผมเสียงช้างป่ากลับหลังวิ่ง โครมครามโครมครามหนักยิ่งกว่าเดิมซะอีกนั่นแหละครับผมอันนี้เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับผมแล้ว ใน สมัยที่ท่าน ธุดงคกรรมฐานจนพอสมควรแล้วก็ ในห่วงปี ช่วงพรรษา สามสิบ สามสิบเอ็ด ก็อยู่ในห่วงช่วงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปดนี่แหละครับผมท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ฝั้นก็มาจำพรรษาที่ วัดถ้ำขามเมืองสกลนคร นะครับผม จนกระทั่งพรรษาที่สามสิบสอง นะครับผมท่านก็ ไปจำพรรษาที่วัดพระธาตุนางเวเมืองสกลนคร จนกระทั่ง ในปี สองพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อยหก นั่นแหละท่านได้กลับมาจำพรรษาที่ วัดป่าถ้ำขามเมืองสกลนครนั่นแหละครับผม จนกระทั่งกาลเวลาผ่านมา ช่วงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยแปด ถึง สองพันห้าร้อยสิบเก้า ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ฝั้นก็มาจำพรรษาที่วัดป่าอุดมสมพรจังหวัดสกลนคร ตราบกระทั่งถึงท่านมรณภาพละสังขารนั่นเองนะครับผม สำหรับองค์หลวงปู่ฝั้นนี้พลังจิตของท่านนั้นเป็นที่กล่าวขานล่ำลือไปเรียกว่า เรียกว่าเป็นทุกทั่วสารทิศแล้วล่ะครับผม บางห่วงช่วงเวลาหนึ่ง ท่านสงสัยขึ้นรถยนต์ของชาวบ้านนี่แหละครับผมว่ารถมันวิ่งได้อย่างไรท่านก็เพ่งมองไปที่ตัวเครื่องยนต์เครื่องดับแล้วล่ะครับผม เอ่อโชเฟอร์กว่าจะรู้เรื่องได้เดี๋ยวดับเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวจอดเดี๋ยวซ่อม ก็ได้รู้ว่าองค์หลวงปู่ฝั้นนี้ถ้าคราใดเพ่งมองไปที่เครื่องยนต์เครื่องยนต์จะดับทันที นะครับผมจะได้กราบ เรียนหลวงปู่ฝั้นว่าหลวงปู่อย่าเพ่งมองไปที่เครื่องยนต์เลย รู้สาเหตุแล้วนั่นแหละครับผมเรื่องนี้ก็ยังมีเรื่องเล่าต่อว่า เมื่อเรื่องการเพ่งเครื่องยนต์ดับ นี่คือเรื่องลือไปไกลมีในห่วงช่วงเวลาหนึ่งนะครับผม ทางลูกศิษย์ นำเครื่องบินมารับองค์หลวงปู่ฝั้นนี่แหละครับผมเพื่อไปกิจนิมนต์ ลูกศิษย์ผู้เป็น ขับเครื่องบินนั้นก็กราบนมัสการหลวงปู่หลวงปู่อย่าเพ่งเครื่องบินนะขอรับนั่นแหละครับผมเป็นที่เรียกว่า โจษจันกันไปทั่วนั่นเอง ในห้วงช่วงเวลาปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ช่วงนั้นเกิดสงครามโลกครั้งที่สองสัมพันธมิตร มาทิ้งระเบิดแถบอุบลราชธานี นะครับผม เพราะว่ามีมี ทหารญี่ปุ่นนั้นพลุกพล่านเต็มไปหมด ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ฝั้นท่านก็จะบอกบรรดา พระเณรทั้งหลายให้รีบทำ กิจของสงฆ์ให้เรียบร้อยแล้วก็หาที่หลบภัยเพราะว่าค่ำคืนนี้ สัมพันธมิตรจะมาทิ้งระเบิดนั่นแหละครับผมทำให้บรรดาประชาชนญาติโยมทั้งหลายพระภิกษุสงฆ์สามเณร ก็ได้ปลอดภัยกันหลายต่อหลายครั้งนั่นเองนะครับผม ทำให้เป็นที่เลื่องลือว่าพลังจิตบารมีธรรมของท่านนั้น ยิ่งใหญ่ไพศาลมากนั่นเอง ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ฝั้น ท่านได้ละสังขารในวันที่สี่เดือนมกราคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดเอาขออภัยปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบนั่นแหละครับผม ท่านละสังขารที่วัดป่าอุดมสมพรอำเภอพรรณานิคมเมืองสกลนครสิริ รวมอายุได้เจ็ดสิบเจ็ดปี สี่เดือนสิบห้าวันพรรษาที่ห้าสิบสองแล้วครับผม เมื่อท่านละสังขารแล้ว ในวันที่ห้าเดือนมกราคมปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบในเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีล้นเกล้ารัชกาลที่เก้า แล้วก็ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ นะครับผม ก็ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงคารวะศพแล้วก็พระราชทานน้ำอาบศพ ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ฝั้นอาจาโรที่วัดป่าอุดมสมพรอำเภอพรรณานิคม เมืองสกลนครนี่แหละครับผม และในปีรุ่งขึ้น พระองค์ก็ทรงพระราชทาน เพลิงศพ สรีระสังขารท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ฝั้นอาจาโรณเมรุชั่วคราววัดป่าอุดมสมพร อำเภอพรรณานิคมเมืองสกลนครในวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนมกราคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดในเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีละครับผม ก็เรียกว่า ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่นี้ เป็นที่กราบไหว้สักการะบูชาเป็นเนื้อนาบุญของโลกอย่างอุดมมงคลยิ่งนั่นเอง วัตถุมงคลทิพย์ของท่านนั้น มีประสบการณ์รอบด้าน เรียกว่าครอบจักรวาลก็ว่าได้นะครับผม ถึงขนาดบางท่านเล่าลือกันว่า ใครที่มีวัตถุมงคลพระเครื่องขององค์หลวงปู่ฝั้นนั้น รัศมีอานุภาพของวัตถุมงคลทิพย์ของท่านหลวงปู่ จะสามารถปกป้องคุ้มครองภัยให้แก่ผู้ที่อยู่รอบข้างได้ด้วยนั่นเองนะครับผม อันนี้เป็นความเชื่อถือส่วนบุคคลนั่นแหละครับผม สำหรับวัตถุมงคลทิพย์ของหลวงปู่ฝั้นนั้นค่อนข้างจะเป็นราคานะครับผม เพราะว่าด้วย บุญญาบารมี ขององค์หลวงปู่เอง และก็ด้วยอานุภาพวัตถุมงคลทิพย์ของท่านนั้น มีประสบการณ์ดังที่กราบเรียนแต่เบื้องต้นว่ากว้างใหญ่ไพศาลนั่นแหละครับผม เมตตาแคล้วคลาดภัย ปกป้องคุ้มครองชีวิตเป็นเลิศ อย่างนี้เป็นต้น มีโชคมีลาภ มีความเป็นสิริมงคลเจริญรุ่งเรืองไพบูลย์แก่ผู้ที่อาราธนาน้อมสู่กายสู่ใจ หรือว่าพกติดตัวนั่นเองนะครับผม สำหรับวัตถุมงคล สมบัติทิพย์องค์หลวงปู่ฝั้นที่แอดมินนำมาประกอบรายการในห้วงช่วงเวลานี้ เป็นพระพิมพ์สามเหลี่ยม นะครับผม เรียกว่าลักษณะคล้ายๆกับ พระสมเด็จนางพญาเรานี่แหละครับผม พิมพ์นี้ออกเป็นสองแบบแบบสี่เหลี่ยม กับแบบสามเหลี่ยมนี่แหละครับผม ในปีพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การเวลาผ่านมาแล้วถึง ห้าสิบสี่ ปีนั่นเอง ห้าสิบสี่ ปีแล้วครับผม เรียกว่าครึ่งศตวรรษเข้ามาแล้ว พระพิมพ์นี้ถ้าเป็นพิมพ์สี่เหลี่ยม ตรงกลางก็จะเป็นสถานพระพุทธปฏิมากร ภายใต้ใบโพธิ์เช่นกัน บางท่านก็เรียกว่าพระสมเด็จพิมพ์ใบโพธิ์ ถ้าเป็นพิมพ์สามเหลี่ยมอย่างที่กราบเรียนแต่เบื้องต้นว่าบางท่านก็เรียกว่า พระสมเด็จนางพญาพิมพ์ใบโพธิ์ปลุกเสกโดยท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ฝั้นอาจาโร เป็นเนื้อผงพุทธคุณ แก่น้ำมันตั้งอิ่วนะครับผม แล้วก็ในเนื้อหาวันนะนั้นเป็นของดีของพิเศษ เป็นพุทธผงพุทธคุณ แล้วก็ ผสมเกศาท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ฝั้นด้วยนั่นเองนะครับผม ออกที่วัดโพชัยเมืองสกลนคร ปลุกเสกโดยท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ฝั้นอาจาโรแล้วครับผม เรียกว่าเป็นยุคแรกๆ เป็นยุคต้นๆของท่านก็ว่าได้ นะครับผม เดี๋ยวเราลงกล้องดูรายละเอียดพระพิมพ์สามเหลี่ยม ใบโพธิ์ หลวงปู่ฝั้นอาจาโรปลุกเสกเป็นกรณีพิเศษ ที่วัดโพชัยเมืองสกลนครไปพร้อมๆกันละครับผม สำหรับพระผง พิมพ์ใบโพธิ์รูปสามเหลี่ยมหรือว่า พระนางพญา สามเหลี่ยมใบโพธิ์ของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ฝั้น พิมพ์นี้นะครับผมอย่างที่กราบเรียนว่าเป็นเนื้อผงพุทธคุณ จะแก่น้ำมันตั้งอิ่วนะครับผม จะเป็นพิมพ์นี้เป็นพิมพ์สามเหลี่ยม เด็กแขวนได้ผู้ใหญ่แขวนดีสุภาพสตรีแขวนก็จะสวยสดงดงาม จะเป็นพิมพ์สามเหลี่ยมแล้วก็ยกขอบ สูงขึ้นมานั่นเอง ตรงกลางนั้น จะเป็นรูปใบโพธิ์แล้วครับผม ตรงกลางนั้นเป็นรูปใบโพธิ์เริ่มภาพรวมเริ่มชัดแล้วครับผม แล้ว ใบโพธิ์นี้จะเป็นแอ่งกระทะ ตรงกลางใบโพธิ์แล้วครับผม ขออนุญาตกราบเรียนนิดว่ารูปสามเหลี่ยมนี้ ยกขอบสูงนะครับผม ยกขอบสูง ตรงกลางเป็นรูปใบโพธิ์ มีก้านโพนะครับผม อ่อนช้อยสวยสดงดงาม ตรงกลางใบโพนั้นจะเป็นคล้ายๆแอ่งกระทะสักนิดหนึ่ง แล้วตรงกลางนี้จะประดิษฐานพระพุทธปฏิมา นั่งสมาธิราบ มีดอกบัวรองรับนั่นแหละครับผม เรียกว่าเรียบง่ายสวยสดงดงาม ดูแล้ว คลาสสิก ดูแล้ว เข้มขลังนะครับผม สำหรับองค์นี้ เลี่ยมพลาสติก เพื่อรักษาสภาพเอาไว้นั่นเอง พระพุทธปฏิมาท่านจะสังเกตเห็นว่า พระเกศจะเอียงนิดๆนะครับผมเรียกว่าเกศปรีนั่นเอง พระพักตร์คล้ายผลมะตูมอวบอ้วนอิ่มเอิบ พระวรกายก็เช่นกันนะครับผม การทอดแขนวางแขนนี้สง่างาม ประทับบนดอกบัวรองรับนี่แหละครับผม ทราบว่าส่วนผสมนั้นจะมีเส้น ของสูงเส้นเกศาองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ฝั้น ผสมอยู่ในเนื้อพระด้วยนั่นเองนะครับผม ท่านจะสังเกตเห็นก้านบัว อ่อนช้อยแหละครับผม ขออภัยก้านใบโพธิ์นี่แหละครับผม อ่อนช้อย ใบโพหรือว่าต้นโพ มีความหมาย เกี่ยวข้องในพุทธประวัตินั่นเองนะครับผม ห้าสิบสี่ ปีผ่านมาแล้ว มีการเลี่ยม พลาสติกรักษาสภาพเอาไว้นี้ก็ถือว่า สุดยอดนั่นแหละครับผม เพราะว่าพระผงนั้นต้องคอยระวังรักษาอยู่นิดหนึ่ง ด้านหลัง ไม่ได้ยกขอบสูง ด้านอย่างหลังนี้ประดิษฐานยัน เป็น บางท่านก็เรียกว่ายันใบพัด นะครับผม ตัวอักขระต่างๆกดจมลึกลงไปในเนื้อพระเรียกว่าคมชัด ลึกนั่นเอง สำหรับยันใบพัดนั้น หรือว่ายันสามนี่แหละครับผมเป็นสัญลักษณ์ แห่งองค์พระนั่นเอง เป็นสัญลักษณ์แห่งแก้วสามดวง คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์นั่นเอง แก้วสามดวงนี้มีอานุภาพมากมายครอบจักรวาลนะครับผม เรียกว่ามีอานุภาพ ในการดูดสิ่ง ที่เป็นสิริมงคล ดูดสิ่งความดีความงามเข้ามาสู่ตนนั่นเองนะครับผม นอกจากนั้น ยันนี้ยังมีอานุภาพ นะครับผม ให้ หนุนดวงชะตาของผู้ที่สักการะบูชานี่แหละครับผม หนุนดวงชะตา ปกป้องคุ้มครองภัย เป็นเลิศด้วยนั่นเอง อานุภาพของ ยันใบพัดหรือว่ายันสามพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ครอบจักรวาลน้อมจิตอธิษฐานนั่นแหละครับผม เสริมดวงเสริมดวงหนุนดวงชะตานั่นเอง ถัดลงมานั้น เป็นชื่อของวัดวัดโพชัย ถัดลงมานั้นจอ สกลนคร คมชัดลึกกดจมลงไปในเนื้อพระนี่แหละครับผม เรียกว่าเป็นสมบัติทิพย์ของดีของวิเศษ ที่เรายังพอจับต้องได้นะครับผม ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ กราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่ได้มีมีเมตตาธรรมได้กดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีก ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนี่แหละครับผม กราบขอบพระคุณล่วงหน้าสำหรับบางท่านที่คิดว่าจะมีเมตตาธรรม และคิดว่าจะกดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีกก็ต้องขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าด้วยนะครับผม ความสูงขององค์พระ โดยประมาณนะครับผม ก็สามเซนติเมตรเศษๆนั่นเอง โดยประมาณนะครับผม ก็ประมาณสัก สามจุดสอง โดยประมาณนะครับผม ความกว้าง ก็ถือว่ากำลังงาม กระทัดรัดนะครับผมไม่เล็กไม่ใหญ่นั่นเอง ความกว้างก็ประมาณ สองเซนติเมตรแหละครับผม สองเซนติเมตรกำลังงาม ส่วนความหนาก็ ไม่ไม่หนามากนะครับผม ค่อนข้างจะบาง ค่อนข้างจะบาง เพราะว่าเป็นเนื้อผงพุทธคุณ แล้วก็ ทราบว่าผสม อของสูงเส้นเกศาองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ฝั้นด้วยนั่นเองนะครับผม กำลังสวยสดงดงาม ทั้งชายและโชว์ได้นั่นเอง สุภาพสตรีแขวนก็งดงาม สุภาพบุรุษแขวนก็เป็นสง่าราศีหนุนดวงชะตาดังที่กราบเรียนแต่เบื้องต้นนั่นเองนะครับผม ขอกราบอาราธนานิมนต์อำนาจเดชะบารมี อิทธิบารมี บุญญาบารมีแห่งองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ฝั้นอาจาโร หากแม้นว่า องค์ท่านได้ทราบโดยญาณวิถีอันใด ขอได้โปรดเมตตาแผ่พระรัศมีแผ่พระกระแสจิตแผ่อิทธิบุญญาบารมี เข้ามาปกปักรักษาปกป้องคุ้มครอง อำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ ขอให้มีชีวิตจิตใจร่มเย็นเป็นสุข เจริญรุ่งเรืองไพบูลย์ทั้งทางโลกและทางธรรม หลับก็เป็นสุขตื่นก็เป็นสุข ขอให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ปรารถนาสิ่งใด ขอจงได้สมความมุ่งมา่ปรารถนา แก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมา เนืองนองอย่าได้ขาดสาย ไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนนั่นเอง ขอกราบอาราธนาอานุภาพ แห่งองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ฝั้นอาจาโร ขอได้โปรดเมตตาแผ่พระรัศมีแผ่พระกระแสจิตแผ่อิทธิบุญญาบารมี เข้ามาอำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆท่าน ได้เลื่อนฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่สูงส่งสุขสบายยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วหน้ากันเทิน ขอความมีอายุวันโนสุขังพลัง มีธนสารสมบัติปฏิภาณสมบัติมรรคผลนิพพานสมบัติ ขอจงพึงมีพึงเกิดแด่ทุกๆท่าน ณ บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเทอญ ในช่วงท้ายนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีครับ